โอเคครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับครับผม หลังจากที่เราจุกกับผีมาก็ขนลุกขนพองกันเลยทีเดียวนะขนหน้าแข้งนี่แบบตั้งเป็น สุดจัดประหลัดบอกนะเรียกได้ว่า ขาผมนี่กลายเป็นต้นกระบองเพชรแล้วนะ ขนหน้าแข้งแบบตั้งแข็งมาก โอ้ เดี๋ยวเราต้องออกไปผจญ ผจญฝนกันข้างนอกนะซึ่งเราก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเจออะไร จะเจอโจทย์เก่าหรือเปล่า เดี๋ยวรู้กันนะครับ ถ่านเรามีแค่อันเดียวเองหาเพิ่มได้ไหม เราต้องการถ่านเพิ่ม เพราะว่าข้างนอกมัน มืดมาก มันคือทางออกครับผมทางออกจากโลกมนุษย์ และตรงนี้ก็คือ ทางไปยังนรก ตามหาหลวงพ่อมาร์ติน ให้ตายเถอะหลวงพ่อ หลวงพ่อจะออกนอกบ้านตอนกลางคืนไม่ได้นะครับ อะไรวะ นี่คืออะไร ต้องใช้กุญแจ โอเค ฉันจะหากุญแจ อุ้ย เฮ้ย ยู เอฟ โอ ไม่ใช่ละ <laughs> ผีกระหังเปล่าวะ เอียงวะนั่น เดี๋ยวก่อน ตามหากุญแจมันคงจะเจออยู่หรอกฟ้าร้องขนาดนี้ อุ้ยเหี้ย โอ้โหตกใจกองเครื่องมือ <laughs> หาโคตรง่ายปั๊บ แล้วก็ ถ่านอีกหนึ่งก้อนเนี่ยไป โอ้โห วนเวียน วิญญาณวนเวียน ตัวอะไรเนี่ย นี่ฉันต้องมาเล่นกับตัวอะไรเนี่ย ไปเข้าไปหลบฝนนะครับเดี๋ยวเป็นหวัด คงไม่มีอะไรตกลงมาหรอกนะ มีธงมีฐานให้เก็บไหมครับ เปิดประตู เฮ้ยเฮ้ยโอ้ชิต กูนึกว่าไอรอนแมน <laughs> อะไรวะนะ แล้วแบตก็ใกล้จะหมดแล้วด้วย นี่ฉันต้องขึ้นไปบนหลังคาเหรอเพื่ออะไรเนี่ยเพื่ออะไรเนี่ย ไปซ่อมจานดาวเทียมเหรอ <laughs> What? โอ้เชิต โอ้โอเคโดดจึ๊บ เฮ้ย นาย นายไปทำอะไรตรงนั้น อ๋อ นายคงจะอกหักมาสินะ วาเลนไทน์นี้เราก็โสดเหมือนกัน เข้าใจหัวอกเลยแหละ ตายแล้วกลายแบบเห็นใจซะอย่างนั้น เก็บของ นายคงแบบ โอเคใช่ไหม อะไร ไปดีกว่านะเราอย่าไปรบกวนเขาเลย รีโหลดดีกว่า เอ้ย นายคงจะอกอกหักมาแน่ๆเลย อุ้ย นี่มันแบบ Roblox หรือไงเนี่ย กระโดดจับนี้โอ้ยโอ้ยเชดฟาลอง อืมทางเดิน รู้สึกเหมือนแบบ โอ้ยทำไมมันแบบ เสียวตกลงไปข้างล่างอย่างวะ ผมว่าโหลดฉากอะ ถ้าแบบ เกมทำให้เราช้าลงอย่างนี้นะ มันต้องมีอะไรสักอย่างข้างหน้าแน่ๆเลยต้องโดดไปใช่ไหมหรือว่าเราต้องกระโดดแล้วแบบ จ๊บปั๊บปั๊บปั๊บจับหน้าต่าง หรือว่าต้องฟิวไปปุ้มตรงนู้นเลย <laughs> อะไรของกูเนี่ย อ่ะตุ๊บอ่ะโอเคถึง นะครับอะไรให้เราขึ้นตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ โอ้โหข้างล่าง นี่มันเรือนจำชัดๆต้องลงไปเหรอ อ่ะ ก็ต้องขึ้นข้างหน้านี้ โอเคปึ๊บ <coughs> ปึ๊บขึ้นมา โดดขึ้นมาแล้วเนี่ย อ๋อนี่ได้ละ อุ้ย แสงไฟ ต้องหาทางออกไปใช่ฉันหาทางอยู่ไม่ต้องมาบอกฉันหรอก ฉันก็กำลังหาอยู่เหมือนกัน ถ้านายช่วยบอกได้ฉันจะยินดีมากเลย นายรู้ได้ยังไงว่านายไม่ใช่คนไข้ฉันรู้ดีฉันวัดไข้ไงไอ้ผี ถ้าฉันไม่มีไข้แสดงว่าฉันไม่ติดโควิด <laughs> โอ้ยเพลง ขอร้องละ อย่านะโอ้เชี่ยเสียงฟ้าร้องอีก เพลงมันกดดันผมอ่ะ นี่อย่าบอกนะว่าต้องโดดลงไปข้างล่าง โอเคโดดลงมาแล้วยังไงต่อ ไปที่ที่มีแสงสว่างครับ โอ้ยเสียงโซ่อย่างนี้ ชัดเลยโจทย์เก่า แบตก็เหลือน้อย reload นั่งนั่ง ไม่นั่งไม่ได้ต้อง ต้องหมอบอย่างเดียว เราขึ้นตรงนี้เหรอ โอเคไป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 มันไม่เห็นมันไม่เห็น yes วู้ มันไม่เห็นมันไม่เห็น ฟังเสียงก็รู้เลยโจทย์เก่าแน่นอน <laughs> ก็ว่าอยู่ทำไมมันโหลดอะไร มันโหลดไอ ตัวนี้นี่เอง มันไอ้อ้วนเออ ไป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 ลูกไป อย่าไปแคร์มันเลยลูก มันไม่ได้หวังดีกับเรา ไป อุ๊ย กำลัง save เกมด้วย โอ้ยต้องไปทางไหนเนี่ย ขึ้นตรงนี้เหรอ โอ้แล้วต้องแบบ ใช้อินฟราเรดตลอดเวลา เฮ้ยแสงสว่าง อุ้ยเหี้ย โอ้ยมึงนี่ก็วิ่งไล่ตามกูจังเลย ขวัญเอ้ย แกสู้นักวิ่งร้อยเมตรเก่าไม่ได้หรอกไอ้เวน ไม่ต้องตามไม่ต้องตาม มุดท่อมุดท่อลุกเร็ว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  Shit Shit Oh my god แกวิ่งตามฉันไม่ทันหรอกฉันอดีตนักวิ่งร้อยเมตรนะครับ ที่ไม่เคยได้เหรียญรางวัล <laughs> ตามหาหลวงพ่อน่าจะข้างในนี่แหละ หลวงพ่อผมมาแล้ว หลวงพ่อเล่นซ่อมแอดกับผมแล้วเนี่ย ทำไมหลวงพ่อเป็นคนอย่างนี้อ่ะ เออ อย่าเล่นซ่อมแอดกับผมหลวงพ่อได้โปรดออกมาให้ผมจับซะดีๆ แฮ่ โอ้ my god โอ้ แบตเตอรี่ก็เหลือน้อย ข้างไหนแล้วเนี่ย โอ้ตรงนู้นไงโอ้ ให้ตาย โอเค ไหนหลวงพ่อมาติน